การเชิดชูบูชาคุณบุรพาจารย์ โครงการของเรา ที่วัดภูตูมนารามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย เรามี ความประสงค์ ใคร่ที่จะเชิดชูบูชาคุณ บุรพาจารย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ซึ่งเป็นที่รู้จักของมหาชนทั่วไปในยุคปัจจุบันนี้ ปีนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่หลวงปู่เสา มีชาตกาล หนึ่งร้อยหกสิบสอง ปี ดังนั้น ที่วัดภูตูวนาราม มีโครงการที่จะสร้าง องค์หลวงปู่เสายืน สูงประมาณ สามสิบสอง เมตรทั้งฐาน เพื่อเชิดชูบูชาคุณบุรพาจารย์ในฐานะ ที่หลวงปู่เสา เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูทิรัตโต ถ้าไม่มีหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นทั้งสององค์นี้ เราก็คงไม่มี วันนี้ ดังนั้นปีนี้ เราจึงมีโครงการที่จะเชิดชูบูชาคุณบุรพาจารย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่เสา ซึ่งมีชาติชาติการ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ปีในปีนี้ เราก็จะมีโครงการ ทอดผ้าป่าวางศิลามงคลหลวงปู่เสากันตะสีโลและเททองหล่อ หลวงปู่สามาอจุตโตซึ่งเป็นพระอริยะเจ้าในจังหวัดเลยอีกรูปหนึ่ง ในวันที่ห้าและที่หกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะทำศิลามงคลให้ครบหนึ่งร้อยหกสิบสองแผ่น เพื่อบรรจุไว้ในฐานที่จะสร้างองค์หลวงปู่เสา ให้เป็นเสาหลักแก่บุคคลที่เป็นเจ้าของแผ่นศิลามงคลนั้นและเป็นเสาหลัก แก่สังคม ชาวไทยและชาวโลกและประเทศชาติของเรานี้ต่อไป